Batsman high scorer 57, 185 runs in a test match. So not the usual numbers for Meg Lanning. She has spoken about it, her desire.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาทำเมนูของหวานฟักทองนะคะ ปั๊มคินนะคะ ก็จะมาทำเชื่อมใส่น้ำตาลกะทิอ่ะทุกคนอยากกินหวานๆเนาะหวานมัน นะคะ Paula Lifestyle in Australia ก็จะมาทำซื้อฟักทองมาครึ่งหนึ่งน่าจะมันนะคะทุกคนพอล่าก็จะมาทำการปลอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาชมขั้นตอนการทำเลยนะคะ ค่ะทุกคนพอล่าก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้เนาะใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะพอล่าจะไม่ปอกเปลือกนะคะความมันของเปลือกเขาอยู่จะอร่อยมากพอล่าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไปเชื่อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เรียงฟักทองลงไปในหม้อเลยนะคะ ใช้แบบเชื่อมไฟอ่อนๆนะคะ เกือบเต็มหม้อเนาะ จากนั้นพระก็โรยด้วยเกลือนะคะ เชื่อมน้ำตาลกะทินะคะแบบสูตรง่ายๆสไตล์พระนะคะ อันนี้ทำของพระเองนะทุกคนไม่ให้เลียนแบบนะพระจะใส่น้ำตาลเยอะหวานนะคะซึ่งพระสามารถทานน้ำตาลได้อยู่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็โรยด้วยน้ำ กะทินะคะใช้ครีมนะคะพระไม่ได้ใช้หัวกะทิเนาะ ใช้กะทิครีมนะคะ นี่ค่ะ ลงไปเชื่อมเข้ากันเลยนะคะ เพื่อนที่ทานหวานทานมันไม่ได้ก็ไม่ต้องทำเลียนแบบพอล่านะคะ <laughs> พอล่าสไตล์หวานมันฉันคือเธอนะคะซึ่งพอล่าเช็คแล้วนะคะไม่มีน้ำตาลนะคะ <laughs> เชื่อมไฟอ่อนนะคะทุกคนพอล่าก็จะปิดฝานะคะเอาไว้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วมาชมกันว่าเชื่อมฟักทองไฟอ่อนๆพอล่าจะเป็นยังไงมาชมตอนต่อไปนะคะ ค่ะพอล่าเชื่อมฟักทองก็เสร็จแล้วนะคะซึ่งพอล่าปล่อยให้เย็นก่อนนะคะซึ่งตอนสุกพอล่าก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูนะคะพอล่าสุกแล้วพอล่าก็พักไว้ให้เขาเย็นนะคะซึ่งเป็น slow cooking นะพอล่าเชื่อมไฟอ่อนๆนะคะประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคนตอนนี้ได้ฟักทองออกมาอย่างสวยงามนะคะเห็นไหมคะน่าทานไหมคะพอล่าก็จะโรยด้วย หัวกะทินะคะหวานมันฉันคือพอล่าเลยค่ะนะคะเนี่ย โรยด้วยหัวกะทิเพิ่มนะคะ หัวกะทิสดๆนะคะเนี่ยโรยเลยค่ะนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ หอมหวานมันอร่อย รับรองสูตรนี้สุดยอดเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวพอล่าลองชิมให้ดูเลยนะคะ ว่า อร่อยแค่ไหนอะค่ะทุกคน นะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ได้ทานหวานทานมันก็ไม่เป็นไรนะคะพอล่ายังทานได้อยู่บอกทุกคนนั่นเลยนะคะ เนี่ยพอล่าจะเข้าไปไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วไปกินเรื่อยๆนะคะ อยู่ได้หลายวันค่ะนะคะ เมนูนี้พอล่าชอบมากคือมันหวานมันเนาะเนี่ยเดี๋ยวพอล่าขอชิมเลยนะคะ
Been a very promising start for the Indian pace duo, Goswami
มันสถานโลกเลยค่ะ
Indians.
และนุ่มมากเลย
Goswami
เละยุ่ยเลยนะคะ แบบ
picked up the wicket
ไม่ถึงกับออกจากกันแต่เนื้อเขาจะยุ่ยมากเลย อร่อยมากเลยค่ะทุกคน มาทานกับพอล่านะคะ พอล่าไม่ได้ทานโชว์นะคะวันนี้ <laughs> ชิมโชว์เฉยๆนะคะ ว่าฟักทองพอล่าอร่อยแค่ไหนนะคะ อร่อยจริงๆ ค่ะ สูตรฟักทองกะทิเชื่อมกะทิ ง่ายๆจะตายพอล่านะคะฟักทองนี่มันมากพอล่าชิมแล้วนะคะพอล่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะไปทานหลายๆวันนะคะ ไม่เสียนะคะ ถ้ามันเกิน3วันพอล่าก็จะไปใส่ในช่องฟิตนะคะ ก็เป็นไอศครีมไปเลยนะคะ ทุกคนนะสูตรนี้ทำกินได้หลายวันนะคะ เมนูประหยัดนะคะ ประหยัดมากฟักทองก็ถูกๆนะคะ อยากกินขนมหวานแบบมีวิตามินเอนะคะ แต่อันนี้ก็คือไขมันกับน้ำตาลเยอะนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนทานไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวพอล่าทานได้นั่นแหละค่ะนะคะ เนี่ยทำออกมาได้สีสันน่าทานนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามพอล่านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ชมคลิปให้พอล่าให้จนจบนะคะ ขอทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
When regimen Test match cricket, she's yet to win.